คือทำกำไรได้มาก แต่ขายหุ้นพวกนี้ แล้วทำทำไมครับ ถือเงินสดมากกว่าเก่าครับ สามร้อยสามสิบสี่ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับ ทั้งๆที่แบบปีที่แล้วนี่ถือแบบโอ้โห สามร้อยยี่สิบ พันล้าน เมื่อไตรมาส สาม ปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ในจดหมายประจำปี สามร้อยสามสิบสี่ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับ โอ้โห ถือมากกว่าเก่าครับ ทั้งทั้งที่ Berkshire Hathaway ที่เป็นบริษัทของปู่ Warren Buffett เนี่ยทำกำไรสูงเป็นประวัติการณ์ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ แต่เขาก็ขายหุ้นปีที่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น Apple แล้วก็หุ้น Bank of America ครับ ซึ่งหุ้น สอง ตัวนี้เป็นหุ้นที่ Berkshire Hathaway เนี่ยถือมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนของหุ้นอื่นๆครับ คือทำกำไรได้มาก แต่ขายหุ้นพวกนี้ แล้วทำทำไมครับ ฟังดูสับสนครับ แทนที่จะถือต่อใช่ไหมครับ แต่ปู่ Warren Buffett ดันขายมันเป็นด้วยสาเหตุเพราะอะไรครับ ปู่ Warren Buffett เขาบอกเป็นประจำเสมอว่า เขาจะไม่ถือเงินสดมาแบบทดแทนที่จะการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือถือหุ้นหรอกครับ เพราะว่าเงินสดมันได้ผลตอบแทนน้อยกว่าการที่เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ตอนนี้เหมือนปู่ Warren Buffett ทำตรงกันข้ามกับถือเงินสดมากกว่าเดิมครับ สาเหตุเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่า valuations ครับ valuations คือมูลค่าครับ มูลค่าตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้มันแพงไปหรือเปล่าครับ